จอดเต็ม นี่นี่
โอ้ยบรรยากาศไหมครับ
ทำหน้าโอ้
ช่างทำมัน
เยอะหน้า น้ำอ้อมหน้า เนี่ยต้องคนน้ำอ้อมเลย
โอ้ตะกี้ขีดรถไปนู่น
อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ
เบิ้ง
บ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์ครับครับ มีเขื่อนมีน้ำ
เพื่อนมีกระ
เฮ็ดนาแซงก็ได้
บ่เฮ็ด
ยังบ่เฮ็ด
ถ้าจอกโอ้ยพวกจอก
จอกนี่มันมีหนามเนี่ยแม่นบ่
บ่บ่
บ่มีหนามบ่คือบ่คือนั่นบ่
บ่บ่บ่
เขาเขาเอิ้นหยังว่าหนามบักจับบ่
อันนั้นน้ำมาจับต่างหากนี่จอก
อันนี้บ่แม่นอันนี้บ่แม่นหนามจับมันบ่
จอกคือจูกคือมันนั่นล่ะเออ
อืม
แต่วันอันน้ำน้ำไหลมันก็ไป น้ำน้ำ
อืม อันนี้เป็นแม่น้ำบ่คือเป็นหยัง
น้ำตะแทดนี่แหละ
พูนฮอด
ไหลลง
พี่ไม้
อ๋อมันแยกมาจากไอ้น้ำมูลน้ำชีน
เออน้ำชีเออลง
โอ้ยน้ำมูลก็น้ำชี
น้ำมูลน้ำมูล
น้ำมูลน่ะลงลงลงน้ำมูลเลยล่ะไอ้วันนี้ลงนี่นี่ลงไปนี่ลงน้ำมูลมาจากพี่ไม้นี่ก็ โนนแดงพี่ไม้
มาจากโน่นแดง
อืม
ความถึงโน่นแดง เพราะว่าน้ำอ้อมน้ำอ้อมหน้าเฮาเลยหน้าเฮาอยู่
ขนาดหน้าแล้งน้ำมันยังบ่ลดเนาะน้ำยังไหล
บ่เออช่วงนี้บ่
โอ้ยสนะหาป่าเนี่ยป่าหลายเด้อ
มันลงบ่ได้
อืม
น้ำไหล
น้ำมันไหล
อืม เนี่ยแต่แต่แต่เบิ่งเบิ่ง ที่อ่างนี่ เขา
อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเนาะเป็นเขื่อนเนาะ
อ่างอ่างมันเออตะกี้มันเป็นไอ้ อ่างธรรมชาติเดี๋ยวนี้มันลอกลอกเป็น อ่างไอ้
ขุดขุดหน้าดินขายบ่จังไดค่อยลอง
บ่ครับบ่บ่แม่นจังซั่น คือลอกออกเลย
อ๋อลอกหน้าดินไหมเฮ็ดอ่างมันลึกกว่าเก่า
เออ เฮ็ดเฮ็ดแบบไอ้อ่างเลยนะเฮ็ดแบบไอ้อ่างแบบไป ชนประทานอ่างอ่างแบบเพื่อการเกษตรเพื่อ นั่นเลยนะ
อืม
อ่างเพื่อทำ การเกษตรเพื่อ
อ่าย่าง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 เนาะ อืม
ตะกี้มันสิเป็นโน่นอยู่กลางหน่อยหนึ่งเป็นป่า
อืม
เป็นป่านั่นเขาลอกออก
ย่างย่าง
พื้นที่รวมรวมเลยครับประมาณ ประมาณเก้าสิบสามไร่
เก้าสิบสามไร่ปาด ป่านี่เพียบเลยเนาะ
ปลาบางปีนั่นเขาตกเขาโอ้ยได้ตัวละสี่โลห้าโล
อืม
มา
ฮะ มีฮอตแลนด์พร้อมบ่
ไอ้
ห้วยขัวแม่
มันได้บ่ มันเห็นบ่ กูได้จับหางพูดฟาดเบิ่ง เมื่อนั้นอยู่หั่นล่ะบ่อนแท่งตัวนั้นน่ะ
อืม
คาบปลาขึ้นมากิน ไหลมัน
โอ้ท่าน
ลงน้ำ
มีอันตัวแบบที่อยู่นี่
ฮะ
เบิดได้ปลามันกินปลา
ไว้เห็นเมียสวนเห็นว่ายังสักตัว
อืม
แต่ท่านปลาคอมีแต่ตัวสำแขนมัน มันเอาไปเหยียบเลย
อืม
เนี่ยมันก็ ปูนอ้อมอ่างขึ้นไปตั้ง
โอ้หมองเพิ่นเขาก็เลี้ยงงัวพร้อมเนาะ
ฮะ
อุดมสมบูรณ์เนาะบ้านเจ้าเนาะ
โอ้ยก็
อืม
บอกว่าบ่คือ บ่มีวันคือเหรอไป
โอ้เอาเบ็ดมาย่อนคือคักเนาะเนาะ
โอ้ย เขามาเรื่อยเขามาร้อยกินเรื่อย
อืม เราพ่อใหญ่นี่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
นี่เพิ่นมาเลี้ยงงัวมันก็
เลี้ยงงัว
ปักตังหลัง
อิหยังล่ะพ่อใหญ่ เลี้ยงงัวบ่ บ่ได้หลายบ่ปลา บ่ ต้องอ้อยเหยื่อก่อนบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ได้ไว้เหี้ยแล้วมาเล่นไปแต่นั้นเลย
แต่ก็มีดึงอยู่นะไป
หัวแต่ได้ปลา นั่นน่ะจี้ไว้อยู่นั่น
ปลาหยัง
ปลากระมัง
ใส่ตัวปลาไหม
นี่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  นี่จังนี่
โอ้เนี่ย โอ้
โอ้
โอ้อุปกรณ์ตกปลาแล้วแน่นอนครับพี่น้อง อืม มันฮ้อนเนาะ อยู่บ้านก็ฮ้อนมานั่งตกปลาเล่นดีกว่า
เนี่ยมันออกจากไฟมาหันอีกเนี่ยแต่ปักปักอยู่
นั่งผิงไฟเนาะมันหนาว
สมน้ำหนามันเนาะ
<laughs>
มันจะฮ้อนแม่งนักหนานี่
โอ้นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเขื่อนเบิ่งน้องตกปลา อืม ปลาหลายครับพี่น้อง คุณน่ะ จักไรก็พอ จักไร
โอ้หลายอยู่เด้อ บ่ค่อยมันบ่มีปลานะ งึดอีหลีว่ะ
บ่มีปลาคือปลาบ่กินเบ็ดเจ้า
ปลาบ่กินเบ็ดน้ำ
เออ
ปลามันบ่หลายน้ำ
ปล่อยวางซั่นละ ต้องใส่วิชาเด้พอเอ้ย
โอ้จักสิใส่เนี่ย
<laughs> งานเพิ่นแล้วเนาะ พุ่นน่ะปลาบอลตามๆอยู่พุ่นน่ะอยู่กลางน้ำ
พูดอันนั้นปลาน่ะตัว
ปลาหยัง
ลูกคอก
โอ้
มันตีอยู่น่ะครับ ไปไหน คือมาทางผี
โอ้ยางมาเที่ยวเล่นซื่อๆยางมาเที่ยวเล่นกับทิศจ้อยครับ ทิศสน มาเที่ยวบ้านเพิ่นมา มาเบิ่งหมอลำ <laughs> เอาพอขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ครับครับครับ เดี๋ยวต่อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ โอ้มีตาหล่นพร้อมตัวนี้ โอ้ก็แม่นแล้วสิเนาะ ปลามาจากแม่น้ำนี้เนี่ย เฮาว่า
มันอันนั้นซื่อๆมันบ่ได้แห้งนี่ นี่ วันไหนบ่ไอ้พอยังมาเอา ขวัญลงนี่เนาะฮะไอ้เฮ็ดไอ้
โอ้
กำอะ
เวลาน้ำล้นนี่มันจะล้นขึ้นมา
รุ่นนี้
โอ้แล้วก็ปลาแล่นลงนี่
เขาทั้งหมด
อืม
มาพี่เราล้นไหลลง
น้ำเขาทั้งคนมันก็ล้น ไหลออกนี่
ที่แล้วหน้าเฮา ฟัง
นี่บ่
อืม
อืม
นั่นแหละตรงคำนั่นแหละรถอะ
น้ำอ้อมหน้า
มาเที่ยวกับหมู่ครับ นี่หมู่ จานจ้อยท่านว่าแถวบ้านก็จานจ้อย
เออ
แต่ผมหมู่จากในน้ำจานโสนะครับนี่
จานสู
จานโสจานจอด
อืมจานจอดจานจอดอืม
ผ้าเบอร์สารวัตร
อืม
คนเดิน อยู่บ้านเขาเอิ้น
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ยามมากขี่เรือขามมาได้มองพูดละมองเขานั่ง
แต่นั้นโอ้น้ำนี้ยังไหลอยู่นี่หว่า
บ่ เขาปิด
ก็ปิดบ่
เขาปิดเขื่อนทั้งใต้เนี่ยเลยหลังวัดไปหน่อยหนึ่ง
อืม
เขาปิดเขื่อน โอ้ยเท่ทิมหมดแล้วเนาะ
โอ้ย
กินมันหมด นี่ไฟน้ำ
อ้อม
มาโดนซ่อน บ่ไปรอกเมืองบนเหมือนมาอยู่บ้าน <laughs> นี่มันมาเบิ่งพอเบิ่งเมียอยู่บ้าน ไอ้ปอง
เฮ็ดเฮ็ดเฮียนอยู่บ้านก็ดี ว่ามาอยู่บ้านก็ดีเฮ็ดเฮียนเฮ็ดหลังน้อย
เฮ็ดอยู่หน้าเสถียรทงเทิงเนี่ยเนี่ยหน้าเสถียรเขาทงเทิงขึ้นไป
ๆอืม
เลยนู่นงามเลยนู่นงามขึ้นไปนี่เทิงเทิง
ตั้งนั่นก็ตรงสิเล็กของมัน
หน้า ติดบ้านเล็ก
พูนประตูน้ำพูนทั้ง ปล่อยน้ำเขาพุ่นปล่อยน้ำเขา อันนี้ล้นออกไปธรรมชาติ
เพราะว่าน้ำอยู่ในนี่โอ้ยกะปียังเหมือดเหมือดแค่เดียว หน้าฝนมาตลอดมีแต่ปลาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
งบจักล้าน
ยอดมาบ้านเฮา
งบ งบ
แต่น้ำก็พอแล้ว
งบหกสิบสามล้าน แต่นี่หกสิบ โอ้ประมาณหกสิบสามล้านนี่แหละว่าว่าหกสิบสาม
โอ้โหแต่ฝ่ายเรื่องเนาะ ฝ่ายเอียงก่อนเขาเอิ้นเอียงก่อนสมัยก่อนโอ้ยเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เออเรื่อง
พาปลาอยู่ไง
เรื่องมันนี่นั่นมัน โน่นนั่นมันอยู่หันโน่นไหนกกทม
เออ
อืม
แล้วไก่เล่าไก่เอียงก่อนมองหนึงไหมต้อยแต่ก็ของเอียง
ป่า เออเรื่องนั่นก็ไปตาทั้งเกียนขึ้นมัน
ฝายเอียงก่อน เห็นตาทางเกียนทางขามไปบรรทัดแสง
เออ นี่เรื่องนั่นนั่น แล้วนี่ สร้างสองตัวท่านเนี่ย สร้างสองตัวยืนง่อยกันไงท่านได้เอ็
แต่มันมีคนมาเล่นน้ำเล่นน้ำบ่ได้น้ำมันเลิกเนาะ
ครับเล่นเล่นบ่ได้เล่นบ่ได้บ่บ่มีคนเล่น คือบักมีบักไก่นั่นดิไอ้ มาสี่สิบโลเด้เนาะ โทษ แจ้ง
ถ่ายรูปถ่ายรูปเชียว
อ่าอ่ะโอเค อันนี้ละเบิ่ง
มึง
สถานที่บ้านเฮาเออ
มึงมึงหมู่พวกเดียวกัน
หมู่พวกเดียวกันเบิ่งบ้านเฮานี่ละอุดม
เฮ้ยเบิ่งกล้องพุ่นน่ะ
อืมอุดมสมบูรณ์ เออ หาอยู่หากินง่ายๆ
โอเค
อืม บ่ยากเรื่องหาอยู่หากิน
อ๋อเสียแตกอ่ะใส่โอ้ยกดบ่ถืออีกแล้ว
อืม
เออ
กดรูปนี้ไหม
ไหน
รูปที่เป็นรูปกล้องใช่ไหมแต่เราถ่ายวิดีโออยู่
เอา เอามา เอา
มา
เอา เอามึงกดเป็นวะนั่น
เป็นเป็นเป็นโอเคโอเค
เออ นี่เพื่อนกันเออ่มา
หนึ งสองไว้เบิ่งกล้องนี่ไม่แน่แม่งอื่นหนึ่งสอง เดี๋ยวได้อีกภาพหนึ่ง
เออเอาภาพนึงเอา
หนึ่งสอง อ่ะ โอเค
อ่าโอเคโอเค
<laughs>
นี่ครับพี่น้อง ภาพงามบรรยากาศดีครับ
สุดยอดแล้วมันโคราช
อืม
เดี๋ยวนี้
โคกรามอำเภอประทายครับ
เออเหลืออีกวันหนึ่งท่านไปเบิ่งมัน
เสียดายบ่เดียว กุญแจ เรือมาว่าซั่นสิขามไปฟังพุ่นแล้ว
อืม
ฟังหน้านั่น
ไปโอเคพี่น้อง
โอเคพี่น้อง
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศแค่นี้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวยี่ฟ้าไปเต้นรถแห่ เดี๋ยวได้สวนรถแห่ฟังได้อพี่น้องเด้อแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเฮียแล้ว